วันนี้เราจะพามาเที่ยวปราสาทตาควาย <laughs> ครับผม นี่ทางเดินขึ้นไปปราสาทตาควายนะครับ ครับก่อนขึ้นไปก็จะมี นี่ครับ พระพุทธรูป ครับ แล้วก็หิน สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เดินมาจนเหนื่อยแล้ว โอ้โหตัวปราสาทตั้งอยู่ตรงหน้าพอดีเลย นะครับนี่ครับโอ้โห ตัวปราสาท สวยงาม ครับเดี๋ยวให้พาชมรอบปราสาท อันนี้พี่น้องบ้านเราเพื่อนบ้าน นี่มาจากข้างล่างนี่ ครับ นี่มาทำงานอยู่นี่แต่ไม่เคยดูปราสาทเลยวันนี้ต้องขออนุญาตเด้อ ครับ นี่บุรีรัมย์นี่ เออ ครับรอบตัวปราสาท เดี๋ยวพาชมรอบตัวปราสาทก่อน โอ้ โอ้นี่ทางเดินรอบตัว นะครับ นี่ด้านหลังนะ โอ้ไป พาชมรอบตัวปราสาท เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านหน้านะครับวันนี้ดู รอบตัวปราสาทไปก่อน นะครับโอ้ถ้า ด้วยสายตาตัวเองจะอลังการมาก ผ่านโทรศัพท์เลย <laughs> ดูยากนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในตัวปราสาทนะครับ ตอนนี้เราพยายามเดิน ฝ่าเข้าไป นี่ร่องรอย ของการสกัดหินเหมือนกันกับปราสาทตะเมือนธมเนี่ย นะครับยุคสมัยเดียวกัน อันนี้ลืมเข้ามาสู่ด้านใน หายใจลำบากนิดหนึ่งเพราะว่า ผมใส่แมสอยู่ ข้างในก็จะมีเสา ครับ นี่ครับ มาถึงตรงห้องโถงตรงกลางสถานที่ประกอบพิธี โน่นข้างบนมีน้ำหยดลงมาด้วย อันนี้ด้านประตูหน้าต่างนะ ว่าประตูนะครับประตูด้านทิศไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ งงไปหมดแล้ว นี่คือด้านหลัง ซึ่งจะมีเสาหินนี่มีหน้าต่างนะครับ ด้านหลังก็จะมีหน้าต่างมีห้องโถงภายใน ครับผม นี่ก็เดินออกมาสู่ด้านหลัง โอ้ ปราสาทที่สวย สวยงามดูรอยแกะหิน แต่ไม่เห็นเนี่ยทับหลังนะครับ ให้ท่านชม คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับความงามตอนนี้เรา ปราสาทตาควายเราเปิดให้ชมนะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับ นี่คือทางลงนะครับ ทางลง ครับปึ๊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 บ
ขาพลิกขาแพลง
ทาง ลงมาแล้วนะครับเราจะกลับบ้านแล้วครับ เพราะเรา ชมปราสาทเสร็จแล้วเราก็ เดินลงมาตาม ทางธรรมชาติแล้วก็มาเจอบันได นะครับบันไดแล้วก็
เนี่ย
จะกลับสู่ <laughs> พื้นล่างนะครับ นี่ครับโอ้โห ครับสวยงามให้ท่านมาเที่ยวชมได้นะครับ ครับดูครับมีบริการห้องน้ำ ครับ โอเคครับ เป็นการผสมผสานกันระหว่างลาวกับเขมรครับสบายดีปราสาทตาควาย สำหรับการเยี่ยมชมปราสาทวันนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ